ไปดู
ตอนนี้น้องภูมิมาเที่ยวที่ทะเลชะอำนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเลือกนะ ตอนนี้น้องภูมิกำลังหารถตักทรายนะครับเพื่อที่จะไปเล่นตรงชายหาด
เรือ อันนี้เป็นเรือลูก
น้องภูมิระวังรถนะมันอยู่ติดถนนนะ นี่นะครับมีรถแมคโครด้วยนี่
เอาแม่สาวด้วยอ่ะ
เฮ้ยไดโนเสาร์ก็มีว่ะ โอ้ รถดำรถแมคโครนี่แหละที่ไปเล่นตักทรายอ่ะ ลูกบอลก็มีนะ เฮ้ยเห็นลูกบอลนี่เอาไปเตะจุดโทษวัดดวงกับทีมงานดีกว่า น้องภูมิเอาอะไรบ้างครับ เดี๋ยวตอนนี้น้องภูมิกำลังเลือกอยู่ จะเอาเป็นรถหรือเอาเป็นถัง จะเอาเป็นแบบรถหรือว่าเป็นถังลูก
ตัวนี้ค่ะ
น้องภูมิเห็นแล้วเอาตัวนี้เหรอ
เอาถัง
ตัวนั้นเท่าไหร่อ่ะ โอเคอ่ะ เลือกเลยครับ
เอานี้
ให้แม่ค้าออกให้หน่อยเร็ว โอเค ได้แล้วหนึ่งอย่างมีเสื้อผ้าด้วยอ่ะ ซื้อเสื้อผ้าไปเล่นน้ำอ่ะ เนี่ยเนาะ แบบเนี้ย แบบนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
159จ้า
159กันนะ อันเนี้ยนะข้างในเนี่ยเห็นปะ อันเนี้ยเป็นรถแบบตักดิน เนี่ย แบบรถตักดินน้องภูมิไม่เอาใช่ปะ โอเคไม่เอาเฮ้ยเป็ดยักษ์
มีเป็ดเล็ก แพเล็กก็มีนะคะ
มีทั้งเป็ดยักษ์เป็ดเล็ก